ก็กราบสวัสดีนะครับผม ICER4ZER Channel นะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับผมเป็นคอนเทนต์ใหม่นะ แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจว่ามีคนใช้บ้างหรือยังนะครับผมจะเป็นคอนเทนต์รีวิวการ์ดทำลายกำแพงนะครับผม ซึ่งการทำลายกำแพงตรงนี้มันจะเป็นในกรณีที่เราดันชีตครบ5แล้วเนาะแล้วมันก็จะมีกำแพงเกิดขึ้นมา ซึ่งตรงเนี้ยผมจะมารีวิวการ์ดตัวนี้ว่ามันสามารถทำได้เร็วขนาดไหนนะครับผม ก็จริงๆมันก็มีอยู่ทั้งหมด3เวลนะครับ เวลแรกก็เป็น 0.4 เนาะ เวล 2 0.7 เวล 3 1% ซึ่งตรงนี้จริงๆถามว่ามันเยอะไหมสำหรับตรงนี้มันก็ เหมือนเลขมันไม่เยอะนะ แต่ว่ามันเห็นผลค่อนข้างชัดมากเลยนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นดูประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ skill ของผมที่ผมจะอัพนะครับ ผมจะอัพเป็น skill เดี๋ยวสักครู่นะครับ เปลี่ยนก่อน โอเคตรี ผมก็จะอัพ skill เป็น skill เหรียญ1นะครับ แล้วก็จะอัพไปติดตัวกับถังระเบิดอย่างเดียวเลยนะ เพราะว่ามันสามารถยิ่งเวล3เนี่ย มันจะสามารถทำลายกำแพงได้เร็วขึ้นนะครับผม มันก็จะ combo กับ skill นี้เลย skill ถังระเบิดนะครับผม โอเค ไป เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่า
A few moments later.
อ้าวโอเคครับ ผมก็สุ่มทีมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า นะครับผม โอเค เรามาหา EXP กันก่อนนะครับ นี่ EXP อยู่ตรงนี้ 2 ก้อนเลย 3 ก้อนเลย อยู่ตรงนี้ นะครับ เก็บไปได้เรียบร้อยแล้ว 1 ก้อน 2 ก้อนนะครับ แล้วก็ของผมอีกก้อนหนึ่งก็ครบ 3 พอดี โอเค ครบนะครับผม 3 ก้อน เดี๋ยวทีนี้ก็หลบหนี ชีตเราก็ตามหาครบแล้วว่ามีอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ โอเค พี่มาจะช่วยปกป้องเราหน่อย เดินตามหมาก่อน เดินตามสไปซ์ นั่นไง นั่นไง เขามีการ์ดเพื่อน หนีก่อนครับ เขาถือไอ้นี่มาด้วย ไม้ตียุง ก็มาดี ก็มาดี มาดี มาดี ไปไหนแล้ว โอเค ถือว่าผ่านนะครับ ได้3ก้อนฟรีๆไป ออกของห้องโรงภาพยนตร์เนี่ยแหละ มาดิ ขึ้นมาดิ <laughs> อัดเข้าไป อัดเข้าไป มีอะไรเอาให้หมด นะมาได้3อย่างนะครับ โอ้ เพื่อนเราไปอยู่ข้างล่างกันหมดเลยด้วยนะ วางไว้ วิธีกระโดดขึ้นบางคนอาจจะยังไม่รู้นะตรงเนี้ย <laughs> กระโดดขึ้นในตรงสมอเรือตรงเนี้ยแล้วก็กระโดดขึ้นไปฝั่งซ้ายแต่ต้องการระยะดีๆนะเพราะว่าหลายๆตัวมันจะเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะกระโดดต่ำนะครับก็พยายามดูเอา อันนี้ก็ลืมวาง ผมจะไปเล่นกับแมวก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยเริ่มดันชีสอีกทีหนึ่ง โอ้ เฮ้ยชิปแล้ว ล้มไป เอาโอ้ยรอตกใจ ลืมไปนะครับบางทีตะกี้เราก็ใส่ใจกันฟ้าเราใส่ไอตัว เขาเรียกว่าอะไรนะใส่ไอ้น้ำแข็งเอาไว้อยู่แล้วแต่เราก็ลืมนะครับว่าเราใส่ไว้อยู่ <laughs> โอเค ดันต่อ นะครับ นี่เราอัพ skill ติดตัวแล้ว จะพยายามเล่นให้มันดีที่สุดแล้วกันเนาะ ก็จริงๆอยากอัพถังให้มันเวล3ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราอัพเวล3เนี่ยจรวดเนี่ยมันจะไม่สามารถตื่นมาได้นะผมไม่แน่ใจว่ามันกี่วินะถ้าเวลาเราใช้เวล1หรือเวล2เวลาทำลายเก้าอี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาใหม่ได้อัตโนมัติของมันเองนะครับ โอเค ดันชีสเสร็จแล้ว3ก้อนนะครับ โอ้ของดีระเบิดใส่ได้อยู่ปะวะใส่ได้อยู่ แมวเขาหายไปแบบนี้มันน่ากลัวนะครับเนี่ย <laughs> Thank you อยากบอกรักก็บอกสิครับ หายตัวด้วยเรียบร้อย โอเค โอเคประตูเปิดแล้วนะครับก็โอ้โหแล้ว skill ถังหมดไปแล้วด้วย ไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวให้ดูแล้วกันเนาะเวลาการที่เราปา เนี่ยทีนึงเนี่ยหายไปเยอะมากเลยนะเอ้า ผมอยากให้ skill นี้มากกว่าอ้าวเรียบร้อยไปดิ <laughs> โอเค จริงๆอ่ะผมว่าตรงนี้มันไม่ถึง10วิอ่ะมันสามารถไอ้นี่แตกได้เลยนะเรียบร้อยแล้ว เอ้าแล้วแมวจับเพื่อนเราไป โอเคชนะไปแล้วนะครับผมก็ประมาณถ้าสมมติเกิดว่าตะกี้ไม่ได้ติดอะไรผมไม่ได้ไประเบิดเก้าอี้น่าจะอยู่ประมาณไม่เกิน10วินะครับก็จะแตกละ นะครับผมก็รีวิวประมาณนี้แล้วกัน10วิแน่นอนนะครับไม่เกินนี้เลย โอเคก็ยังไงก็กดฝากติดตามที่ ICER Channel ด้วยนะครับในช่องทาง YouTube แล้วก็ ICER TV ในช่องทาง Facebook กันด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ